อยากดึงดูดแต่ความโชคดี ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูแตงสานะคะ แบ่งปันเคล็ดลับความโชคดี วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะดึงดูดแต่ความโชคดีในแต่ละวันนะคะ นั่นคือให้คุณนึกถึงความโชคดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ลองนึกดูซิโอ๊ยโชคดีจังเลยที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจ โชคดีจังเลยที่วันนี้ฉันยังมีงานทำโชคดีจังเลยที่วันนี้ฉันยังมีเงินซื้อข้าวกิน ฉันยังมีบ้านอยู่ ฉันยังมีครอบครัวที่น่ารักนะคะ ให้เรานึกถึงความโชคดีที่เคยเกิดขึ้นแล้วในชีวิตของเรานะคะ เมื่อเราอยู่ในคลื่นแห่งการสำนึกรู้คุณนะคะ เราจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาเราตลอดเวลานะคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่ต้องการหรืออยากดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาเราในทุกๆวันนะคะ ให้เรานึกถึงความโชคดีที่เราเคยได้รับ จริงๆนะสำหรับครูเองนะคะ ครูรู้สึกว่า ครูเกิดเป็นคนไทยอ่ะครูรู้สึกครูโชคดีมากๆอ่ะครูรู้สึกว่าเราเกิดอยู่ที่เมืองไทยเราเป็นคนไทย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันโชคดีมากสำหรับครูนะคะ เพราะอะไรหนึ่งเรามีอากาศที่บริสุทธิ์ให้หายใจ เรามีในนามีข้าวในน้ำมีปลาอะไรเงี้ยคือทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ไปหมด ไม่มีสงครามไม่มี แบบ ขาดแคลนอะไรเงี้ยค่ะในความรู้สึกของครูนะคะ และครูก็จะสำนึกรู้คุณตลอดเวลาว่าฉันโชคดีมากเลยอะที่วันนี้ฉันเกิดเป็นคนไทยอะฉันโชคดีมากเลยที่วันนี้ฉันเกิดในผืนแผ่นดินไทย ฉันโชคดีมากเลยที่วันนี้ฉันยังมีงานทำฉันโชคดีมากเลยที่ฉันยังมีลมหายใจ ฉันโชคดีมากเลยค่ะ ที่วันนี้ฉันยังมีครอบครัวที่น่ารัก ฉันโชคดีมากเลยที่มีแต่คนรัก แล้วก็มีแต่กัลยาณมิตรดีๆบนโลกออนไลน์รวมถึงคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะ นี่คือความโชคดีที่เราได้รับนะคะ ครูมักจะสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เกิดความโชคดีกับครู มันจึงทำให้ในทุกๆวันครูจะดึงดูดความโชคดีมากมาย นับไม่ถ้วนเลยนะคะ ภายนอกจะเข้ามาสู่ตัวเรานั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากดึงดูดความโชคดี นับให้ได้ก่อนว่าในชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเป็นความโชคดีที่คนอื่น ไม่ได้อะที่คนประเทศอื่นเขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพื่อคุณจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณในทุกๆวันนะคะ